เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาที่โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพครับเขามีการจัดงานนี้ครับเป็นการมอบรางวัลบุคคลแห่งชาติบุคคลดีเด่นมีกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนด้านอุปกรณ์การศึกษาด้วยนะฮะที่บ้านนนทภูมิปากเกร็ดนนทบุรีก็มีตัวแทนของเจ้าหน้าที่บ้านนนทภูมิเนี่ยมารับมอบทุนกันที่นี่ด้วยนะฮะโดยมีประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรีมาเป็นตัวแทนในการมอบครั้งนี้ด้วยนะฮะ ส่วนประธานมอบถ้วยรางวัลในพิธีในวันนั้นเนี่ยนะฮะคือพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติโดยก็มีผู้รับรางวัลนาคเนศรางวัลเพชรสุบรรณก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราด้วยนะฮะกับรายการ The People Show นะฮะมีใครบ้างไปชมกันครับ
ก็วันนี้ขอกราบขอบคุณรางวัลอันทรงคุณค่า ขอบคุณท่านคณะกรรมการและประธานที่จัดงานในวันนี้ ที่ในการส่งเสริมเรื่องศาสนา ซึ่งอาจารย์เองก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องศาสนาและช่วยเหลือศาสนานี้เป็นทีมงานมาตั้งแต่สิบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ อาจารย์นั้นทำศาสตร์นี้มา ยี่สิบ ปีแล้วก็คือการดูดวงโหราศาสตร์เก้าฐาน แล้วก็พิธีกรรมศาสนาประเพณีโบราณ แล้วก็ศาสตร์ปัจจุบันนี้ก็คือสักลายเส้นเสริมลายมือวาสนา ก็คือสักลายมือเศรษฐีนั่นเองค่ะ อาจารย์จัดโปรตลอดชีวิตค่ะ ว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ครอบจักรวาลคือทุกเส้นค่ะ ก็คือการงานการเงินโชคลาภความรักความสำเร็จทุกท่านที่กำลังมีปัญหาหรือกำลังต้องการที่จะเปิดดวงชะตาชีวิตที่กำลังมีปัญหาชีวิตนะคะ ฉะนั้นติดต่อกับอาจารย์ได้คือสักเพจสักลายมือเศรษฐีองครักษ์นครนายก ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ค่ะ อาจารย์ยินดีต้อนรับพร้อมมอบพลังจักรวาลดีๆ ให้ทุกคนกลับไปสำเร็จแบบงงๆที่ทุกคน สำเร็จกันค่ะ
รู้จัก
ค่ะ
กับผู้เข้ารับรางวัลในบางด้านเท่านั้นนะฮะที่รายการของเราได้ไปสัมภาษณ์นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ